สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาชมนะคะสำหรับลูกหมากเตี้ยนะคะ นี่เป็นลูกหมากเตี้ยนะคะที่เราเก็บนะคะ จากสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาคัดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเพาะทำพันธุ์นั่นเองนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ลูกใหญ่น้ำหนักดีนะคะ จะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ หรือจะ ทำเป็น แนวรั้วนะคะ หรือจะปลูกในเชิง การค้าในอนาคตก็ได้นะคะ จะเป็นในส่วนของขาย ลูกสดนะคะ หรือจะเป็นลูกสุกแบบนี้ ทำหมากแห้งนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งพืชนะคะ ที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังนะคะ มองหาหรือว่าอยากจะปลูกนะคะ อยากขอคำแนะนำต่างๆก็ยินดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ที่เราเพาะนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเพาะหมากเตี้ยนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็คือทำแปลงเหมือนแปลงปลูกผักทั่วๆไปนะคะเราก็จัดเรียงแบบนี้ค่ะ วางหัวตั้งนะคะ ก็จัดเรียงเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พ่อกำลังเพาะ ร้อนไหมคะ อ้าวเงียบ เพาะ <laughs> พ่อหันมาหน่อย พ่อจ๋า อายิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ <laughs> นี่นะคะ เราก็กำลังเพาะนะคะ หมากเตี้ยนั่นเอง อันนี้เป็นแปลงหมากเตี้ยทั้งหมดนะคะ เราก็ตอนงอกเราก็จะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันได้ผลอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่เพาะแล้ว แล้วก็กบด้วยนะคะ ขุยมะพร้าวแกบดำอะค่ะ แล้วก็ตามด้วย ฟางแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมรดน้ำเช้าเย็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงหมากเตี้ยทั้งหมดเลยที่เราเพาะเอาไว้ แล้วก็อันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูนะคะ ที่มันงอกแล้ว งอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า โอ้งอกดีเหมือนกันนะคะ ประมาณ เดือนสองเดือนค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยนะคะ นี่เลย ใครที่อยากจะเพาะอยากจะปลูกนะคะ อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามกับทางเราได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ พาทุกท่านมาชมหมากเตี้ยนะคะ อันนี้เราเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หมากเตี้ยสวยๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ลูกหมากไปเพาะนะคะ เพื่อที่จะทำพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามและก็สั่งซื้อกับทางเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube นะคะ มดหมากเตี้ยนะคะ แล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ มดหมากเตี้ยสุรินทร์นะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สอบถามกันได้ติดต่อกันได้เลยนะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 098296994 7 นะจ๊ะ